โอเคครับศิลปินครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณ Aitoy แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับอ่าชื่อจริงชื่อวสันต์สุวรรณคะนะครับ ชื่อเล่นชื่อต่อยครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับลองเล่าให้ฟังนิดนึงตรงนี้คือ
Joyman Gallery ครับก็
ครับผมแล้ว
จะเป็น Pop Up Studio ที่เซตขึ้นมาเป็นพิเศษ เป็นอีเวนต์พิเศษประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีศิลปินผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ
ครับผม อืมสำหรับงานเทศกาลครั้งนี้ในส่วน Pop Up Studio เนี่ยเป็นของ
ครับ
ลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ใช่ของผมครับก็เป็นเดือนนี้ครับ ประจำเดือนเอ่อเมษาถึงต้นพฤษภาก็จะเป็นงานของของผม ตอนนี้ก็มีงานที่ทำค้างอยู่ตั้งแต่ต้นปีก็เอามาทำที่นี่ แล้วก็จะมีงานที่ออกแบบใหม่ด้วย
ก็คือมาทำต่อที่
แล้วก็งานที่เอ่อตั้งใจมาเหมือนเริ่มใหม่ที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมได้เอาสำหรับเอางานที่เสร็จแล้วอะนะครับงานที่ที่มาจัดแสดงที่ลองเล่าให้ฟังก่อนว่างานของเราเนี่ยแนวไหนสไตล์ไหนใช้เทคนิคอะไรยังไงครับ
งานของผมนะครับก็จะจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ครับผม
อันนี้ก็เป็นขั้นตอน
อืม
การทำก็จริงๆผมไม่ได้ยึดติดกับกับแนวเป็นหลักครับ ว่าจะต้องแบบว่าเอ่อเอาตัวเองไปใส่ในในแนวแนวทางไหนเป็นพิเศษ
อืม
แต่ทีเนี้ยผมก็ได้รับอิทธิพลมาจากในช่วง Art Deco ในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วก็ Cubism แล้วก็มี base จากการวาดการ์ตูน comic เป็น American comic ผสมผสมกันนะครับ
อืม
แล้วก็พัฒนาลายเส้นพัฒนาสไตล์มาเรื่อยๆ ก็เป็นระยะเวลาหลายปีอยู่ก็
อืม
ก็มันก็ค่อยๆ develop เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนจนปัจจุบันก็เป็นเป็นรูปแบบนี้แต่
ครับผม
ในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า transform ไปเป็นอย่างอื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ส่วนตัวเทคนิคอะครับสีอะไรยังไงของเรา
เป็นสีอะคริลิกครับก็
เป็นอะคริลิกทั้งหมด
บางบางชิ้นก็จะมีสีน้ำมัน ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มีเวลา ก็จะใช้สีน้ำมัน เพราะว่ามันก็ใช้เวลานานกว่า แต่ว่า
ครับผม
มันก็ให้ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราชอบสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกมากกว่า แต่ทีเนี้ยมันมันเหมือนกับว่าเราอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน คือถ้าสีน้ำมันเราเราจะใช้เวลากับมันเยอะ
อืม
แล้วเราก็จะมีเวลาทดลองอะไรใหม่ๆด้วย สีอะคริลิกก็จะจะใช้เวลาสั้นลง แล้วก็จะไม่ค่อยซับซ้อนมากครับ
อืมได้โอเคเอางี้เดี๋ยวพาชมตัวงานที่จัดแสดงนี้ก่อนนะครับชิ้นงานเดี๋ยวเราไปเลยครับจะพาชมนิดนึง
ดีครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะอยู่ในนิทรรศการ
ครับผม
ที่จอยแมนปัจจุบันนะครับ ชื่อนิทรรศการราพณาสูร
ได้ครับ ครับผมอ่าครับผม
ครับ สองชิ้น อันนี้อันนี้ผมส่งมาสองชิ้น
อ่าครับผม
ก็ สองชิ้นนี้ฮะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับผมอันนี้แนวคิด concept เป็นอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ผมทำสองชิ้นนี้จากโจทย์คำว่าราพณาสูรนี่แหละจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
งานในชุดใหม่ของผมเนี่ยฮะ คือมัน มันมันเกิดมาจากคำถามที่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมนุษย์เป็น simulation ของพระเจ้าเนี่ย
อืม
หน้าตาของ จินตนาการของมนุษย์ในสมองของมนุษย์เนี่ยมันควรจะเป็นซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยทำเป็นเอ่อ
อืม
Operation System ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดใน
อืม
ศตวรรษนี้ก็คือ Macintosh โอ เอส
อืมเครื่องแม็ก
เป็น โอเอส X ที่
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็น Windows เอ็กซ์ พี
อ๋อเป็น Windows เอ็กซ์
ที่
พี อ่า
ที่มีอิทธิพลอย่างมากใน ในต้นยุค สองพัน ซึ่งมันเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ที่ก้าวเข้าสู่เหมือนสหัสวรรษใหม่ครับแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเช่นในวันๆหรือว่าอะไรเงี้ยที่ทำให้ให้โลกรู้สึกว่า
อืม
มันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วมันก็มีสถานการณ์อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงอะไรบางอย่างกับ <coughs> กับโลกในปัจจุบันว่าเออ ถ้าในมุมคริสเตียน <laughs> แต่แต่แต่ผมไม่ใช่คริสเตียนนะครับก็อาจจะคิดว่าเออแบบหรือว่าคนที่เชื่อในพระเจ้าอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าพระเจ้ากลั่นแกล้งเราหรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบนี้แต่แต่ในมุมของของของตัวผมในฐานะคนที่
ครับผม อืม
สร้างงานศิลปะเองเนี่ยนะฮะก็คือคิดว่า มนุษย์เนี่ยแหละที่เป็นตัวการในการควบคุมหรือว่าสร้างสถานการณ์หรือว่าทำ ทำทำร้ายหรือว่าพัฒนาโลกนี้ไปไปในทิศทางที่แบบต่าง
อืม อืม
ต่างที่คนอยากจะตัวเองอยากจะได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ต่ออันนี้มันเลยเป็นตัวแทนหลักของ ของของ วิวัฒนาการหรือว่านวัตกรรมของมนุษย์ที่ ที่ผมยกมาเป็นเป็นการควบคุมมนุษย์อีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแบบ กงกงล้อหมุนเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนเวลาเครื่องมัน error
อ่าวงเหมือน Macintosh อ่า Mac อ่าเครื่อง
หรือว่า Mac Macintosh มันค้างเนี่ย
Mac สมัยก่อน
มันก็จะมันก็จะต้องรอ
รุ่น อ่า Mac รุ่นเก่าเลยใช่ไหมครับรุ่นรุ่นแรกๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
<laughs> อะไรบางอย่างใช่ ใช่ครับ ตัวหน้าก็จะเป็น Finder เป็นเป็นเหมือนเอ่อ เป็นเป็นหน้าที่เขาดีไซน์ไว้เพื่อสำหรับเป็นเวลาเปิด เปิดเอ่อระบบปฏิบัติการหรือว่าสตาร์ทเครื่องอะไรเงี้ย
ครับผมอืมก็จะเป็นอย่างลักษณะประมาณอย่างนี้
ส่วนอันนี้ก็เป็นเป็นสัญลักษณ์ไอคอนแบบรออะไรเงี้ยคือผมก็พยายามจะใส่อะไรให้มันดูเอ่อ
แบบหมุนๆ อ่ารอ
ดูกับว่ามันเป็นมันเป็นความโกลาหลมีความแบบ
อืม
ความกำลังจะพังอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่าเฮ้ยยังไงวะเปิดมาภาพเราจะเสียงานเราจะหายไปไหมอะไรอย่างนี้
มันมันมันหลอนมากเวลาเนี่ยมันขึ้นมา
อ่ามันจะขึ้นมา
<laughs> ก็ก็ก็ อันนี้ก็ก็เป็นเป็นเหมือนการทดลองเป็นโปรเจกต์ทดลองสองชิ้นก่อนที่จะ
ได้
transfer ไปสู่งานชุดใหม่
ส่วนไอ้เนี้ยเข้าใจตื้อตื้อตื้อก็คือมันภาพมันแบบตื้อ
ครับ อันนี้เป็น Windows เวลามันค้าง
อ่าเวลามันค้าง
เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือระบบปฏิบัติการมันเจ๊ง
ได้
มันมันไม่สามารถทำงานต่อไปได้อะไรเงี้ยครับก็ก็มันจะ relate กับกับเรื่องนี้เพราะว่าไอ้สองสอง โอ เอส เนี้ย
ครับผม
มันผลิตมา ช่วงต้นปี สองพัน พร้อมๆกันแล้วมัน
อืม
อย่างอย่าง โอ เอส X นี่ก็ใช้มาจนปัจจุบันอัปเดตเวอร์ชันมาเรื่อยๆ อย่าง Windows เอ็กซ์ พี นี่ก็ popular มาก แล้วก็คนใช้กันทั่วโลกอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นตัวแทนของของของอิทธิพลดิจิตอลในโลกดิจิตอลในโลกยุคใหม่ด้วยครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็อาจจะเก่าไปแล้วตามกาลเวลาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ เพราะว่าคนก็จะมาใช้ในโทรศัพท์แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือใช้สมาร์ทโฟนแทนใช่
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นบันทึกเหตุการณ์
ไม่ ได้ครับเมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าถ้าเกิดว่าพระเจ้าสร้างโลกขึ้นมา มนุษย์ซิมอะ simulation ก็คือโลกจำลองก็คือจำลองใช่ไหม
จำลองอีกทีหนึ่งครับ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาเราก็จินตนาการออกมาว่า
ครับครับ
หน้าตาหรือหุ่นหรือ
จำลองเออผมผมคิดว่าความเชื่อครับ
ครับผม
มันคือ มันคือจินตนาการ
อืม
แล้วจินตนาการอ่ะ มันเป็นซอฟต์แวร์ร่างกายมนุษย์มันเป็นฮาร์ดแวร์เพราะฉะนั้น
อืม
เราสามารถจะจินตนาการเราสามารถจะเลือกระบบปฏิบัติการอะไรก็ได้ในซอฟต์แวร์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมในส่วนตัวนี้นะแต่ว่า
ใช่ครับ
subject ก็ยัง subject ในรูปก็ยังเป็นรูปเหมือนตัวแทนคล้ายคนแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็คือเหมือนมนุษย์อยู่
ใช้ body มนุษย์ในการสื่อสารแล้วก็
ในในตัว
เหมือนกับว่าเราเราติดอยู่ในโลกจินตนาการเหมือนเราติดอยู่ในในระบบปฏิบัติการอะไรบางอย่าง
ครับผม
ครับ
ตัวโทนสี ให้มันหม่นๆเพราะว่ามันเข้ากับคอนเซปต์หลักที่ว่า
ทีนี้จริงๆโทนสีสองอันนี้มันมันมาจากโทนสีของ โอ เอส
ของออยเลยอ่า
ใช่ใช่เพราะว่าผมผมก็ ตอนที่ออกแบบครับผมใช้ดิจิตอลเนาะผมผม ผมวาดในในคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็ เหมือนผมดึงโทนสีมาจาก
ในนั้นเลย
เอ่อโอ เอส ของจริงเลยอย่าง
อ่า
Windows เอ็กซ์ พี ก็ก็จะเป็นโทนนี้จะเป็นหน้าเดสก์ท็อปที่ที่ทุกคนคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า ตรงนี้เอาก็จะมีลูกศรมีเมาส์
ใช่ครับ
อ่าจิ้มวางอยู่ในส่วนตัวนั้น
ใช่ครับ
ได้
พวกนี้ก็จะเหมือนใช้ในการสื่อสารว่าเออเล่าเรื่องอะไรบางอย่างครับ
ดีดีครับสวยครับเป็นนี้กลับไปที่สตูดิโอ
ครับ
pop-up studio เราเนาะที่เรากำลังสร้าง
ใช่ครับ
อยู่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือเป็นงานที่ทำมาแล้วแล้วก็มาทำต่อที่นี่มาเติม
อ่า ก็จะจะมีชิ้นนี้ที่วาดใหม่
ครับ
ก็จะเป็นเป็นซีรีส์เดียวกันทีเนี้ย
ชิ้นนี้ว่า
งานชุดใหม่ก็จะสังเกตว่ามันจะลิงก์กับในเรื่องของ โอ เอส เหมือนกันก็คือจะมีปุ่มๆอะไรพวกนี้เป็น ยู ไอ
อ๋อ
เพราะว่า เมื่อก่อนนะครับผมเคยเป็น เหมือนทำงานในบริษัทเกมมาก่อนแล้วก็เป็น
อ๋อ
ได้เหมือนโดนโดนจับให้ออกแบบพวก ยู ไอ ในเกมอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันมี อะไรบางอย่างที่มันลิงก์กับคอนเซปต์
อืม
ในเรื่องที่ผมอยากจะพูดพอดีก็เลยจับมารวมกันแล้วก็เอามาให้มันอยู่ในงานนะครับทีเนี้ย
อืม
จะสังเกตว่างานชุดนี้ครับมันจะมีการจัดองค์ประกอบที่ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นการจัดระเบียบ อยู่พอสมควรจะไม่จะไม่ค่อยปล่อยอะไรให้มันเป็นอิสระเท่าไหร่ เพราะว่าผมอยากจะทำให้มันดูเหมือนหน้าจอสกรีนอะไรบางอย่างที่
อืม
ที่ที่คนเรามองเห็นแล้วมันดูดูรู้สึกว่ามันมีการออกแบบมันไม่ มันไม่มีการ มันมันไม่มันไม่มีอิสระ
อืม
มันมันก็สอดคล้องกับกับ concept ที่ผมจะบอกว่ามัน มนุษย์เราบางทีเราเราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเราถูกกำหนดด้วยด้วยความคิดในในสังคมหรือว่าเราเราถูกกำหนดด้วยสภาพแวดล้อมอะไรที่เราเติบโตมาเนี่ยมันมันมีการออกแบบมามาก่อนหน้านี้แล้วแล้วจริงๆเราคิดว่าเรามี free will เราคิดว่าเรามีอิสระในการเลือก หลายๆอย่างแต่จริงๆแล้วมัน มันอาจจะเป็นในส่วนที่เรา โดนอิทธิพลทางสังคม
อืมเข้าใจละอ่า
ควบคุมเรามากกว่า
ใช่
ประมาณนี้ครับ
อย่างอันนี้มาพอเริ่มมี subject ที่เป็นคนหลายคนมากขึ้น
ครับ
มากกว่าหนึ่งคนละก็
รูปนี้จะเป็น จะเป็นเหมือนเวลาเราเลือกอวตารในในเกม
มิติ อ่า อ๋ออวตารในเกมโอเค
อ่า อ่าจะจะจะมีสัญลักษณ์ทางศาสนาบ้างบางบางอย่างนะครับแล้วก็อ่าสังเกตว่าหน้าจะมีหลายหน้าก็มีลูกศรซ้ายขวา
อ๋อ
อ่าเราสามารถเลือกได้ว่า
อ๋อเลือกหน้าโอเคเหมือนเหมือนเหมือนในเกมเลือกอวตาร
ว่า ใช่ครับในมิติทางความเชื่อครับบางทีเราระบุว่าเราเป็นศาสนาเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีหลายเฉดว่าเอ่อคุณศาสนานี้คุณนิกายอะไรคุณเชื่อ
อืม
ใน ในพระพระมัสยาหรือไม่หรือว่าคุณคุณจะ คุณจะเป็นแบบนั้นแบบนี้คือคือจริงๆแล้วในมิติความเชื่อมันก็ซ้อนซ้อนกันหลายแบบผมคิดว่าเออบางทีเราถ้าเกิดเราเกิดก่อนที่จะเกิดมามันอาจจะมีการเลือกก่อนมันจะได้ไม่สับสนอะไรประมาณนี้ครับก็ก็จะเป็นการเล่าเรื่องประกอบไปด้วย
ครับผม เออเข้าใจนะแล้ว
ครับ
figure body อะไรก็ดูสวยงามนะ
ครับครับ
สีก็สีสวยสีสวยสีสวยขึ้น
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นได้รับอิทธิพลมาจากท่าก้าวย่างของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับในส่วนแต่ว่ามีมือมือมีแขนซ้อนมามีสี่ก้อน
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนจะให้มันมีหลายตัวอยู่ซ้อนๆกันใช่ครับ
หลายตัวขึ้นมาในส่วนตรงนี้ได้ครับอ่าเดี๋ยวคุณปอยนั่งส่วนส่วนตัวอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ครับ ครับ เอ่อสองตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ concept ก็จะเหมือนกับ มีจะมี
อ่า
ตัวคนที่เป็น figure สองตัวหลักซ้อนกันแล้วก็จะมี
ครับ
ปุ่มที่อยู่บนร่างกายของแต่ละตัว
อืมอันนี้คือยังไม่เสร็จนะยังต้องเติมอีกเยอะนะ
เหมือน อ่ะยังยังไม่เสร็จครับอันนี้ก็วาดค้างไว้อันนี้ยังยังไม่เสร็จ
อันนู้นอันนู้นข้างล่างสมบูรณ์ยังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็คือยังต้องเติมอีกเยอะนะแต่อย่างอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็อีกประมาณอันอันนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับอันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเติม detail เติมอะไรส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องสีเติมเรื่องสีเรื่องอะไร
ใช่ครับ ครับ ก็จะผมผมจะวาดทั้งหมด ประมาณห้า layer ครับก็จริงๆแล้ว
ห้า layer
layer แรกเนี่ยผมจะใช้ใช้สีดำเอ่อเป็นเป็นร่างลงไปก่อน
อืม เป็นรองพื้น เป็นรองพื้น
ร่างลงไปก่อน
ล่างก่อน
ร่างเอ่อ outline ทั้งหมดของของ shape ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ outline อ่ะ
จะ ทับด้วยสีอย่างทับทับด้วยสีเดียวอย่างเช่นอย่างชิ้นนี้จะเป็นสีส้ม
อืม
จะเห็นว่าสีส้มมันอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นผม
ก็คือ layer ที่สอง
ใช่ครับ layer ที่สองผมจะผมจะทับไปทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็ทุก
เอ่อ
ทุก element บางทีถ้าเกิดเสร็จแล้วครับเราก็จะเห็นสีส้มที่มันโผล่มาบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นการคุมโทนแล้วก็
อ๋อ
มี Layer ที่สามผมจะใช้ แสงกับเงา
แสงเงาก็คือให้แสงลงลงแสงเงาแหละอ่ะ
ก็คือคัดเงากับใช่ ใช่ก็คือลงแสงเงาก็ทีนี้มันยังเป็น monotone อยู่
อืม
แล้วเราค่อยลงสี <laughs> สุดท้าย
แล้วก็ลงสีสี่ห้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็เป็นห้า layer ห้าห้า step ห้าขั้นตอนเนี่ย
ใช่แต่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทุกอันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะครับบางบางทีก็
ไม่ได้เยอะขนาดนี้ไม่ได้เป๊ะขนาดนี้
อาจจะมีเพิ่มเพิ่มมิติของสีขึ้นไปอีก layer หนึ่ง
อืม
อย่างเช่นอาจจะเคลือบด้วยเพราะว่าอะคริลิกเนี่ยมัน มันมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือมันสามารถเคลือบได้โดยไม่จำกัด
เคลือบให้มันเงาให้มันสว่างขึ้น
ใช่ครับโดยที่เราไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีการรอให้ layer ข้างล่างแห้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ครับผม
เพราะฉะนั้นมันมันสามารถเคลือบได้แล้วก็การทำงานค่อนข้างอิสระ
อืมสวยครับสวยอยากให้พูดถึงงานนิทรรศการครั้งนี้นะครับก็คือเป็นนิทรรศการราพณาสูรแต่ว่ามีศิลปินรวมเนี่ยสิบเก้าท่านเลยแล้วก็มีคุณ Aitoy ด้วยแล้วก็มีสตูดิโอเนี่ยมาดูนะครับเชิญชวนคนมาดูด้วยครับ
ครับ ครับ ก็ใครใครที่ยังไม่ได้มานะครับก็เหลือเวลาอีก
ถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้า
ไม่ถึงยี่สิบวันแล้ว
อ่า
<laughs> ก็อยากให้อยากให้มาดูกันทีนี้มันมันพิเศษยังไง คือทำไมต้องมาผมคิดว่านิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่ curator เราคุณพจน์ด้วงบอกว่าเป็นหนึ่งในนิทรรศการที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา
อืม
<laughs> แล้วก็ เขา รวบรวมศิลปินที่ที่เขาคิดว่า มีเอกลักษณ์แล้วก็ที่คิดว่าเป็นตัวจี๊ดของของแกลเลอรี่รวมไว้ในในในนิทรรศการเดียวกันแล้วก็คอนเซปต์ค่อนข้างแข็งแรงทุกคนแล้วก็ทุกทุกคนเนี่ยทำมาภายใต้โจทย์เดียวคือ Ruination ราพณาสูร เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมันสนุกแล้วก็มันหานิทรรศการที่แบบ เหมือนคุมคอนเซปต์ โดยโดยรวมไว้อย่างเงี้ยครับยากแล้วก็ทุกทุกคน
อืม
ผลิตงานขึ้นมาใหม่ๆสดๆเลยครับก็อยากแนะนำครับ
ส่วนคุณ Aitoy มาประจำที่ Pop Up Studio วันไหนอะไรยังไง
ก็จะมาทุกวันอังคารถึงวันเสาร์แล้วก็บางวันอาทิตย์ครับบางวันอาทิตย์ถ้า
ครับผม
ถ้าบางทีอาจจะกลับเร็ววันอาทิตย์แต่ว่าวันอังคารถึงวันเสาร์เนี่ยช่วงบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นก็จะ
จะมาอยู่มาวาดมาสร้างงานนี้
เจอใช่ครับแกลเลอรี่ปิดวันจันทร์ครับ
ได้ก็แวะมาคุยแวะมาทักทายแวะมาให้กำลังใจกันได้
ครับเอาเข้ามาคุยได้ครับส่วนใหญ่ก็คุยครับเพราะว่าบางทีก็ยืนคุยทั้งวันเลยไม่ได้ทำงาน <laughs> เพราะว่า
ก็มาซื้องานก็ได้นะควรจะมาซื้องานคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้โอเคครับขอให้งานประสบความสำเร็จขายได้เยอะๆนะครับขอบพระคุณมากครับ
อ่า ยินดีครับ ฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ